พิเศษสุดๆกับเครื่องปั่นรุ่นนี้ที่เสริมประสิทธิภาพการทำงานด้วย Ultra Blend Boost มาพร้อมกับโถปั่นสองใบได้แก่โถปั่นแก้วทนความร้อนสำหรับเมนูร้อนและโถปั่นไทรตันสำหรับเมนูเย็นมาพร้อมเทคโนโลยีสุดล้ำอย่าง Nutric อี ที เอ็ม ที่ช่วยสร้างแวดล้อมการปั่นแบบสุญญากาศคงคุณค่าทางอาหารได้มากขึ้นสามารถใช้ปั่นได้หลากหลายเมนูด้วยโปรแกรมอัตโนมัติร้อนและเย็นถึงสิบโปรแกรม นอกจากนี้ยังมีระบบเพื่อความปลอดภัยโดยตัวเครื่องจะทำงานเมื่อโถปั่นและฝาปิดอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องเท่านั้นค่ะ สำหรับรุ่นนี้เป็นเครื่องปั่นอเนกประสงค์ที่มีความจุมากถึง สองจุดเก้า ลิตร เพียงพอสำหรับทุกคนในบ้านอย่างแน่นอน มาพร้อมกำลังมอเตอร์ หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ ดับเบิลยู ปรับความเร็วได้ สิบ ระดับตามต้องการ มีเทคโนโลยี Triple Act ที่ปั่นด้วยความเร็ว สี่ร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเพื่อรสชาติของผักและผลไม้ที่ดีที่สุด อีกทั้งโปรแกรมอัตโนมัติ หก โปรแกรมคือ สมูทตี้ ซุปร้อน ถั่ว บดน้ำแข็ง ไอศกรีมซอเบต และทำความสะอาดตัวเครื่องอัตโนมัติ นอกจากนี้ยังใช้งานง่ายด้วยหน้าจอดิจิทัลที่ทันสมัยด้วยค่ะ โถปั่นที่ทนทานเป็นอีกปัจจัยในการพิจารณาเลือกเครื่องปั่นใช่ไหมคะ ดังนั้นรุ่นนี้จะไม่ทำให้คุณผิดหวังเนื่องจากตัวโถผลิตจากไทรตันที่มีความทนทานมาพร้อมกับใบมีด Powlix Life หก แฉกที่ทรงพลังสามารถปั่นส่วนผสมต่างๆได้เนียนละเอียดสมบูรณ์แบบ อีกทั้งยังมีโปรแกรมอัตโนมัติ ห้า โปรแกรมได้แก่สมูทตี้ บดน้ำแข็ง ไอศกรีมซอเบต แป้งทำขนมและโปรแกรมทำความสะอาดตัวเครื่องอัตโนมัติ นอกจากนี้ยังมีก้านคนส่วนผสมและขวดพกพาขนาด เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร แถมมาให้เพิ่มความสะดวกต่อการใช้งานยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ หากคุณกำลังมองหาตัวช่วยในการทำเครื่องดื่มทั้งร้อนและเย็นอยู่ เราขอแนะนำรุ่นนี้เลยค่ะ เนื่องจากเป็นเครื่องปั่นพลังสูงด้วยกำลังมอเตอร์ หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ ดับเบิลยู มาพร้อมโถปั่นแก้วทนความร้อนและเทคโนโลยีทำความร้อน จึงปั่นและปรุงสุกได้ในการใช้งานครั้งเดียว นอกจากนี้ยังมีโปรแกรมอัตโนมัติมากมายให้คุณเลือก ไม่ว่าจะเป็นสมูทตี้ มิลค์เชค ไอศกรีม และบดน้ำแข็งส่วนเมนูร้อนได้แก่นมถั่วเหลือง น้ำข้าวโพด ซุปร้อนและชาสมุนไพรทำให้คุณสนุกกับการสร้างสรรค์เมนูที่หลากหลายได้ง่ายๆที่บ้านเลยค่ะ รุ่นนี้เป็นเครื่องปั่นที่โดดเด่นด้วยผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยม เพราะมีใบมีด Triple Act หก แฉกที่ทำงานผสานกันเพื่อการปั่นส่วนผสมต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพมาพร้อมโถปั่นทำจากแก้วขนาด สอง ลิตร ที่มีความทนทานต่อความร้อนจึงสามารถปั่นได้ทั้งของร้อนและเย็น นอกจากนี้ยังใช้งานได้หลากหลาย สะดวกและรวดเร็วด้วยโปรแกรมอัตโนมัติ สาม โปรแกรมได้แก่ทำสมูทตี้บดน้ำแข็งและปั่นล้างทำความสะอาด รุ่นนี้จึงถือว่าเป็นเครื่องปั่นที่น่าสนใจทีเดียวค่ะ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบการดื่มน้ำผักหรือน้ำผลไม้แบบสกัด มาลองทำเครื่องดื่มที่คุณชอบกันด้วยเครื่องปั่นรุ่นนี้ดีกว่าค่ะ เพราะเป็นเครื่องปั่นอาหาร สอง in ลบหนึ่ง ที่มาพร้อมโถสกัดน้ำผลไม้คุณจึงสามารถทำสมูทตี้หรือน้ำผลไม้ไร้เกล็ดที่มีเนื้อเนียนละเอียดได้ง่ายๆด้วยใบมีดที่มีคุณภาพในระดับยอดเยี่ยม ช่วยให้ตัดผลไม้และผักได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกทั้งมีฟังก์ชันสำหรับบดน้ำแข็งและยังทำความสะอาดได้ง่าย เนื่องจากใบมีดที่ถอดออกได้แถมโถปั่นก็ยังสามารถนำเข้าเครื่องล้างจานได้อีกด้วยค่ะ รุ่นนี้โดดเด่นด้วยดีไซน์ทันสมัย ตัวเครื่องสีดำสุดเท่มีความจุสูงกำลังมอเตอร์ หกร้อย ดับเบิลยู พร้อมใบมีดพาวลิกซ์หกแฉกที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการปั่นได้รวดเร็วยิ่งขึ้นสูงสุด สามสิบเปอร์เซ็นต์ จึงประหยัดเวลาลงได้ อีกทั้งยังมีระบบระบายความร้อนที่ช่วยให้มอเตอร์ใช้งานได้ยาวนาน ไม่ว่าจะปั่นน้ำผักผลไม้หรือจะนำไปปั่นเครื่องแกง เครื่องเทศสำหรับทำอาหารก็ง่ายดาย เพราะมีอุปกรณ์เสริมทั้งโถปั่นแห้ง โถบดสับอาหารและก้านคนส่วนผสมด้วย เรียกว่าฟังก์ชันจัดเต็มสุดๆเลยค่ะ สำหรับใครที่กำลังมองหาเครื่องปั่นที่มีความจุสูงในราคาสบายกระเป๋า เราขอแนะนำรุ่นนี้เลยค่ะ เพราะว่าโถปั่นมีความจุถึง สอง แอล มีกำลังมอเตอร์ หกร้อย ดับเบิลยู พร้อมใบมีดพาวลิกซ์หกแฉกปั่นได้เนียนละเอียดและต่อเนื่องนานถึง สาม นาที เพราะมีระบบ Air Cooling ที่ทำให้อากาศสามารถไหลเวียนเพื่อป้องกันมอเตอร์ไหม้ นอกจากนี้ยังใช้งานได้ทั้งปั่นสมูทตี้น้ำพริกรวมถึงส่วนผสมต่างๆ เนื่องจากมีโถปั่นแห้งและก้านคนส่วนผสม จึงใช้งานได้สะดวกและหลากหลายค่ะ เครื่องปั่นที่เหมาะกับใช้งานในครัวเรือนรุ่นนี้ มาพร้อมความจุ หนึ่งจุดห้า แอล กำลังมอเตอร์ สี่ร้อย ดับเบิลยู ใช้งานสะดวกด้วยปุ่มหมุนเพื่อปรับระดับความเร็ว สอง ระดับ สามารถเลือกปั่นแบบเป็นจังหวะได้ อีกทั้งยังเป็นใบมีดแบบเซลครอมสี่แฉก มีความทนทานเพื่อประสิทธิภาพในการปั่นที่ยาวนาน นอกจากนี้ยังมีอุปกรณ์เสริมคือโถบดสับอาหารสำหรับเตรียมส่วนผสมเช่นพริกกระเทียมหรือหัวหอมให้มีเนื้อเนียนละเอียด ช่วยให้คุณได้สร้างสรรค์เมนูต่างๆได้อย่างหลากหลายและง่ายดายค่ะ หากคุณกำลังมองหาเครื่องปั่นที่สามารถพกพาไปได้ทุกที่ พร้อมเติมความสดชื่นได้ทุกเวลา รุ่นนี้ตอบโจทย์ของคุณได้อย่างแน่นอนค่ะ เพราะเป็นเครื่องปั่นที่มีขนาดกระทัดรัด มาพร้อมความจุ หนึ่งจุดสาม แอล กำลังมอเตอร์ สามร้อย ดับเบิลยู ใช้งานง่ายเพราะควบคุมการทำงานของตัวเครื่องด้วยปุ่มเดียว ใช้ปั่นสมูทตี้ได้หลากหลายเมนู นอกจากนี้ยังมาพร้อม On the Go Bottle ขนาด เจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร สำหรับพกพาอีกด้วยให้คุณพร้อมสดชื่นกับเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพได้ทุกที่ทุกเวลา ถือว่าสะดวกจริงๆค่ะ
คุณคิดว่ารายการนี้เหมาะสมหรือไม่ แสดงความคิดเห็นสำหรับเรา คุณสามารถค้นหาลิงก์ผลิตภัณฑ์ในคำอธิบายของ video อย่าลืมกดไลค์และสมัครรับข้อมูลช่องเพื่อติดตามรีวิวล่าสุด